สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยว Channel ค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนสีนะคะว่า เวลาเขาสวยเต็มที่แล้วใบเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยว Channel ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้จะพามาดูบอนสีนะ ว่า เวลาเขาทิ้งใบแล้วน่ะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ คุณผู้ชมคะมาดูกันค่ะ มาดูต้นนี้ต้นนี้สวยมาก บอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยนะคะ โคตรของโคตรสวย หนูจำไม่ได้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ ต้นนี้นะ หนูจำไม่ได้ว่าเขาชื่อว่าอะไรแต่สวยมาก คุณผู้ชมดูดิ แต่ละอันสวยไม่มีที่ติเลย ดู สวยมากๆ <laughs> แต่ละใบเนาะฟอร์มเขาใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมดูดิ ฟอร์มใหญ่มากๆเลย สวยมาก มาดูอันนี้นะ อันนี้ที่ว่าคลิปก่อนนู้นที่หนูเอาลูกเขาแบ่งขายนะเหลือลูกเขาต้นเดียวนะ อันนี้คือองคุลิมานนะคะนี่ ต้นแม่ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูดิ ต้นแม่ เสียดายนะที่ว่าคนเขาไม่ได้เห็นต้นแม่มันนะ ต้นแม่มันสวยขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าองคุลิมาน สวยไม่มีที่ติเป็นบอนสีเป็นบอนที่อยู่ในพุทธประวัติเหมือนกันนะคะ ของคำว่าองคุลิมานนะคะ คุณผู้ชมสวยมากดู เนาะดูดิกำลังแทงหลอดออกมาอีกหลอดนึงแล้วสวยจริงดู แต่ละใบสวย สวยปะล่ำปะเหลือ มาให้ดูอันนี้ อันนี้สวยมาก สวยไม่มีที่ติเลย ดูดิ เป็นสีชมพูเลย อันนี้เขาเรียกว่าสอนรักนะคะ คุณผู้ชม สมชื่อของเขาเลยเนาะ อันนี้เขาได้แดดดีนะคะ คุณผู้ชมคะเขาได้แดดดีเขาก็เลยสวยประมาณนี้เลยดูดิ อันนี้น่าจะหัวใหญ่แล้วนะ หนูยังไม่ได้ผ่าเลย เดี๋ยวจะรอผ่าหัวเขาอยู่คุณผู้ชมคะดูดิ เขาสวยสมชื่อเขาเลยนะ เขาชื่อว่าสอนรักคุณผู้ชมดูดิ สวยมาก ใบเรียวแบบนี้เลย บอนที่ชื่อดีมีความหมายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูอีกใบก็สวยค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ เขาเรียกว่าสอนรักนะคะ คุณผู้ชมสวยเนาะ สวยไม่มีที่ติเลย มาดูอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไกรทองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ไกรทองเมื่อก่อนนี้จะเป็นบอนสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ไกรทองนะคะ นี่ เวลากัดสีเขาจะสวยมากคุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยเนาะ สวยไม่มีที่ติเลย อันนี้ก็ยังไม่มีแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ก็เดี๋ยวประมาณ เมษาไปแล้วนะถึงจะผ่าหัวนะคะ เพราะตอนนี้หน้าร้อนเนี่ย เวลาผ่าบอนสีจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ คุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าไกรทองสวยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ แต่ละต้นสวยมาก <laughs> แล้วมาดูอันนี้ อันนี้สวยจริงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เขาชื่อว่าพัทยานะคะ ก่อนนี้หนูเคยมีแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ พัทยาใช่ปะ ใช่นะคะคุณผู้ชมตอนแรกหนูจำผิดหนูคิดว่าไม่ใช่พัทยานะคะคุณผู้ชมดูดิสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูดิสวยสมชื่อเขาเนาะ นี่สวยมากๆเลยพัทยา บอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะหนูอยู่พัทยานะหนูก็เลยอยากได้นะคะคุณผู้ชมค่ะหนูก็เลยเก็บไว้ต้นหนึ่งนะก่อนนี้ก็ขายดีมากนะแล้วราคาสูงนะก่อนนี้นะพัทยาเนี่ยราคาแรงนะตอนนั้นหนูซื้อมาต้นนี้หลายหลายตังอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แล้วมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าดาราลายนะคะคุณผู้ชมขานี่ดูดิสวยมากอันนี้ก่อนนี้เคยมีลูกเขาแบ่งปันขายต้นเดียวนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าดาราลายบอนสีที่แบบว่าสวยมากสวยไม่มีที่ติเลยนะคะคุณผู้ชมขาดู สวยมากๆเลยดู ดาราลายนะคะคนไหนยังไม่มีก็หามาสะสมด่วนเลยนะคะบอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมดู สวยเนาะมาดูอันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ถ้าเราอยากถ้าใบเขาเหลืองแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมแนะนำให้ตัดเขาทิ้งนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้แทงยอดใหม่ออกมาอีกนะคะแต่ถ้าเราไม่ตัดทิ้งอ่ะการแทงยอดออกมาใหม่มันจะช้านะคะคุณผู้ชมค่ะฉะนั้นเราก็จะต้องช่วยเขาโดยการที่เราจะต้องตัดใบเขาทิ้งนะคะตัดใบนี้เขาทิ้งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดออกมาใหม่นะถ้าเราไม่ตัดทิ้งก็ เขาจะรอจนใบนี้มันแห้งไปเลยนะเขาถึงจะแทงออกมาใหม่นะมันช้านะคะคุณผู้ชมฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาเนาะมาตัดเขาทิ้งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะ เวลาตัดอ่ะเวลาเราตัดอ่ะนะตัดมิดไอ้นี่นิดนึงนะคะคุณผู้ชม นี่ตัดให้มันมิดนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนี่ ตัดให้แบบมันติดดินนิดนึงนะอย่าตัดสูงเกินไปนะถ้าตัดสูงเกินไปนี่เดี๋ยวเชื้อรามันจะขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่ตัดให้มันมิดดินนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนี่ เสร็จแล้ว ตัดประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมขานี่ให้มันเป็นแบบนี้นะคะตัดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเห็นไหมขนาดที่ว่าไอเราเพิ่งจะตัดนะเขาเริ่ม นี่ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ตัดเนี่ยมันก็จะช้าค่ะแต่เนี่ยอีกสัก 2-3 วันเขาก็จะแทงยอดมาเป็น 2-3 นิ้วแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ดูดิ บอนสีเนี่ยเราต้องใส่ใจเขานิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเราไม่ใส่ใจของเขานะเขาการเจริญเติบโตของเขาก็จะช้าการกัดสีของเขาก็จะช้านะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ยักษ์กุเปรันนะคะที่ให้ดูเมื่อหลายวันก่อนอันนี้ขายดีมากนะคะคุณผู้ชมอันนี้ขายดีมากเลยเนี่ย ยอดตอนนี้ไม่พอนะคะเมื่อวันก่อนที่หนูลงคลิปขายนะสวยมากเขาเรียกว่ายักษ์กุเปรันเป็นบอนเก่านะคะคุณผู้ชมค่ะนี่สวยมากอีกประมาณสัก 2-3 เดือนจะผ่าเขาอีกสักหน่อยนะเพราะว่าไอ้ต้นเขาเริ่มใหญ่แล้วนี่ เริ่มใหญ่เริ่มที่จะมีหัวอีกแล้วจะผ่าอีกรอบนึงแล้วนะคะคุณผู้ชม สวยๆเลยยักษ์กุเปรัน แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้เราก็จะตัดทิ้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใบเขาแก่แล้วนะคะ เพื่อที่เราตัดนะเพื่อที่จะให้เขาแทงยอดออกมาใหม่นั่นเองนะคะ นี่คุณผู้ชมคะเราจะตัดแล้วเพราะว่าอันนี้เขาเริ่มแห้งแล้วนะหลายวันแล้วหนูไม่ได้เข้ามาดูเขานะคะ คุณผู้ชมนี่เราก็จะตัดทิ้งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูนะคะนี่ อันนี้เราก็จะตัดเขาทิ้งเหมือนกันนะแต่เขายังไม่ค่อยแห้งนะคะ คุณผู้ชมหนูก็จะตัดเขาทิ้งเหมือนกันเพื่อที่ให้เขาแทงยอดออกมาใหม่นะคะนี่ เวลาเขากัดสีสวยมากนะคะนี่ดูดิเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูนะคะ สวยมากๆเนาะ สวยเลย นี่ ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ คุณผู้ชม ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า